นี่นะฮะตอนนี้ก็น้องไปที่รถแล้วนะครับ หลังจากลงเวทีเนื่องจากมีฝนนะนี่ต้องกางร่ม ก็เดินทางกลับเลยนะครับนี่ ก็ใช้มะนาวไปถ่ายนะ เอฟซีก็มาส่งน้องต้นข้าวกันนะ
โอเคน้องกลับแล้วนะคะ วันนี้น้องไม่ได้ถ่ายรูปเพราะว่าฝนตกแล้วก็ไม่สบายด้วย เดี๋ยวไม่หาย มาตามส่งน้องที่รถตู้นะคะ
ตัวจริงมันต้องตกรังแดงมันก็คงเพราะว่าเราไม่ใช่สี
<laughs>
คนดูจะ
เปล่า <laughs> กำลังจะเคลื่อนออกครับ แต่ว่ามันการจราจรติดขัดครับ ตรงถนนมันจะแคบแล้วรถจอดก็ไปกันไม่ได้นะ รถกำลังจะออกนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
เชิญครับพี่น้องครับเชิญด้านหน้าเวที มาร่วมสนุกส่งท้ายกับพวกเราคาราวานกาญจนบุรีครับ พร้อมด้วยทีมงานน้องต้นข้าวสุปรียาครับฝากกันไว้ด้วยนะฮะ ขอบคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อขอบคุณพี่น้องชาวห้วยกระเจา ขอบคุณท่านกำนัน ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ
ไปแล้วจ้า น้องกำลังไปแล้วจ้ะ แล้วพี่ม่อนขึ้นรถแล้วค่ะ
ประกาศนิดนึงครับผมรถหมายเลขทะเบียนบใบไม้หอหีบเจ็ดห้าสองห้าช่วยขยับรถเลยครับบใบไม้หอหีบเจ็ดห้าสองห้าสุพรรณบุรีช่วยขยับรถด้วยครับผม
ไปแล้วกลับแล้ว ไปแล้วครับ ไปเลยจ้า
สวัสดีครับ
เฮียหมูสวัสดีครับ
เดี๋ยวไปส่งล้อหมุนสวัสดีครับ เฮียหมูเฮียหมูมัวแต่ไปเก็บเพราะว่าฝนมันตกฝนมันตกก็เลยต้องเก็บ เก็บกล้องก่อน โอ้โหออกกันยังไงเนี่ย ออกไม่ได้รถเต็ม แน่นเลย
ออกงี้
ออกทางนี้ได้เหรอ
เออออกงี้ได้
อ๋อไปทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่าน้องไปแล้วนะฮะ เฮียหมูไม่ได้ลาน้องแล้วเพราะว่า อ่ามันเฮียหมูต้องเก็บเก็บของนะเพราะว่าของมันเยอะแล้วฝนมันลง <laughs> สวัสดีครับ เอฟ ซี บ๊ายบายเอ้า ลา เอฟ ซี แล้วตอนนี้ มาอยู่ตรงนี้การจะ รถวันนี้รถอีกคันหนึ่งนะไม่ใช่รถลุงเวทนะ ผมก็ยังว่าอยู่ เอามาจากที่ไหนกันเนี่ยสวัสดีครับ
ต้นข้าวไปแล้ว
ไปแล้วฝนมันตก
ไม่ไม่ได้ปาโมง
ใช่ไม่ได้ป่าฝนตกฝนตก อันนี้จากที่ไหนครับ อ่าท่าม่วงโอเคอ่าโชคดีครับ เดี๋ยวเดี๋ยวรอเนี่ยเขามาก่อน แต่คันนี้ไปได้แล้ว เอาลองไปแล้วนะครับลองไปแล้วนะ ไปไปได้แล้ว โอเคขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวไปดูน้องไปดูน้องกันนะครับ ไปดูแล้ว นู่นแล้วไปนู่นแล้ว ออกไม่ได้รถรถติดครับ รถชนติดเลย การจราจรติดขัดสวัสดีครับการจราจรติดขัดครับโอ้โหลูกสาวไปแล้ว <laughs> นี่นะ การจราจรติดขัดจ้า วันนี้เล่นมันมากนะโอ้โหเล่นมันสุดๆเลยครับเพราะว่าเน้นเพลงเร็วนะ เล่นซะแบบว่าแล้วลำโพงเบสหนักมากโอ้โหทางแคบมากอะตรงนั้นนะทางโคตรแคบเลยอะ โอ้โห ท่านผู้ชมห่างอยู่ประมาณ ห่างห่างอยู่ประมาณ ห่างโอ้ยห่างประมาณครับ ชิวเฉียดมากอะ มันจะได้เหรอ ห่างประมาณหนึ่งนิ้วเลย เอ้า เฮ้ยห่างประมาณโอ้ยสองนิ้วสามนิ้วได้อยู่ได้อยู่ นี่นี่นี่ โอ้ยเยี่ยหมูเสียงดัง เพราะว่ามันมีรถจอดอยู่ตรงนู้นนะมีรถจอดตรงนู้นอันนี้ก็ต้องออกไป เดี๋ยวดูก่อนนะครับ แต่ตรงเนี้ยเดี๋ยวรถตู้ได้อยู่รถรถรถคันนั้นก็ใหญ่อยู่สตาร์สเตลล่าก็ใหญ่อยู่ ไปได้ไปได้ไปได้เมื่อกี้ห่างอยู่ประมาณสองนิ้ว อ่าต้องลุ้นกันนะครับ
พ่อพ่อบุญยืนไปโบกแล้ว เขาไม่ยังไม่กล้าเข้าเหรอ งั้นก็ให้คันนี้ถอยหลังก่อนได้ไหม ถอยหลังก่อนถอยหลังสามคันอ่ะสามคันถอยหลัง อ่ารบกวนถอยหน่อยแล้ว ต้องถอยอย่างเดียวจ้ะ ไปให้ข้างหลังถอยอีกนิดนึงไปให้ข้างหลังถอยอีกนิดนึง ขอแป๊บนึง อ่าเดี๋ยวเขาบดได้แล้วเดี๋ยวมีคนดูช่วยดูให้ อ่าได้อีกนิดนึงอ่ะเนี่ย ได้นิดนึง ฝั่งนู้นเขาจอดรถจอดรถจอด เดี๋ยวเขาหักได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวนี้หักเข้าหักเข้าก็ได้แล้วครับเนี่ยอ่ามาแล้วเอาโอเคไป ได้แล้วได้แล้ว จะซื้อผู้ชายบอกสตีเมื่อเติมเขาพี่ในน้องวิ่งเสียวว่าเอาเปียกฝนแล้วเนี่ย เอา เอา เอาพี่มอนมาโบกแล้วพี่มอนมาโบกแล้วเอา จะแก้วตาเริ่มชีบมาลาย อ๋อมอนกันใหญ่เลย เห็นเห็นลูกสาวแวบๆอ๋อดีไหมโล่งเลยจ้า ต้องมีคนมาช่วยมีคนมาช่วยโบก มีคน มีคนมาช่วยโบกไม่งั้นไม่รอดอ่ะ อ่าไปแล้วรุ่นไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า นะแม่ยอดยายี โอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะครับ